สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆกับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับผมนี่ครับผมหมายด้านหลังเฮานี่แหละ มื้อนี้เฮาจะใส่เป็นเบ็ดปอมเบ็ดโฟมนะครับผม เบิ่งกันครับว่าไม้นี่สิเป็นยังไงนะครับผมกับเหยื่อใส่เดือนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาหยอดไม้ด้านหลังเฮานี่ครับ หมองนี่ เป็นหม่องน้ำท่วมนะครับผมเบิ่งกันครับว่า จะมีปลาอีหยังกินเบ็ดปอมเบ็ดโฟมเฮาบ่นะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องใส่น้ำกันลองเบิ่งไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ นี่คือหมายเฮานะพี่น้องนะ ลองเบิ่งจะเป็นจังได เดี๋ยวสิหยอดไปหมองนี้นะพี่น้องหมองคลองน้ำนี่ ข้อดีของเบ็ดปอมเบ็ดโฟมนี่ก็คือว่า เราหยอด หมองได้ก็ได้นะพี่น้องนะ เราสะดวกเลย เดี๋ยวปูมานะพี่น้อง ปูนี่ก็ที่เด็ดนะครับพี่น้อง มีปลาอะไรกินเบ็ดเราพี่น้อง ไปเลย ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิ ขอใส่ไปเรื่อยๆนะครับลุยไปนะมันต้องลุยไปนะครับผม จะไปลำบากจังหน่อย เดี๋ยวจังถามมาลุ้นมาเบิ่งกันครับมาจะเป็นยังไงเนาะครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศน้องตอนเช้า เสียงนกเป็ดพุ่นนะ อยู่หนองพี่น้องบินขึ้นยาวๆพูดออกไปละ เบิ่งเบ็ดกันครับผม จะเป็นยังไง เบ็ดเราจะเป็นอย่างไร คือลอยไปไกลเลยพี่น้อง ปลาคอครับ โอ้ คออีกแล้วพี่น้อง เห็ดปลาแดดเดียวแล้ว โอ้ย คอ ครับผม รุ่นเห็ดปลาแดดเดียว นี่เย็นพี่น้องนะเรา นี่ถือไหม บ่ถือครับพี่น้อง ว่างเปล่า ถืกแต่สองหลังแรกที่เลาะคลองพี่น้อง เลาะในหนองมาทันถืกอยู่เด้ โอ้ย คลองหญ้า นี่ครับผม ไม่มีอะไรเลย หลังนี้คือดึงลงแนวนี้พี่น้อง บ่มีโต ดึงซื่อๆ วะ <laughs> ดึงแต่บ่มีตัว โอ้ คือบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ นี่ขนาดจะเงียบ ของเนี่ย ของใหม่ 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 ของใหม่พี่น้อง เออ เอ้า ถืกพี่น้อง โอ้ย ง่าไม้มันหลายพี่น้อง นี่ครับ ขวางง่าไม้ ไม้มันหลายครับผม เฮ็ดปลาแดดเดียวเท่านั้นแล้วนี่พี่น้อง ไม่ได้ เก็บก่อนครับ หลังนี้ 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 เบิ่งครับผม โอ้ เบิ่งเพิ่นพัน อยู่มาเท่านั้นแหละพี่น้อง โอ้ อยู่นะครับผม นี่ ปลาข่อ มันนี่คือจะได้แต่ปลาไอ้ตายนี่แหละพี่น้อง งาใหม่มันหลาย เฮ็ดปลาแดดเดียว ตัวนี้ตัวสวยอยู่พี่น้อง ไป เก็บครับ ถือกระบรีพี่น้อง <laughs> เริ่มล้าแล้ว ของจังหวะ ของ โอ้โห โอ้ นี่ครับผม ปลาตองนะครับผม นี่ครับผม สวยนะพี่น้อง แม่ใหญ่เลยพี่น้อง นี่ มือเลย เก็บก่อนครับ ใส่ลาบอยู่พี่น้อง ใส่ลาบ เอ้ย หลังนี้ นี่มีดึงเนี่ยพี่น้อง โอ้ ปลาข่อน้อยนะครับผม ปลาข่อตัวน้อยๆ ข่อมีแต่รุ่นน้อยๆ เก็บครับ คือหลังสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด มีฟองอากาศด้วยล่ะ โอ้โห พี่น้อง ตัวปลาเข็งแม่ปิ่งงามๆเลยตัวนี้ นี่กับข้าวกับปลาดอกพี่น้อง เห็นว่าก็ได้ <laughs> นี่นะครับผมหมายเฮา ไปสรุปผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา ปลาหกเจ็ดตัวอยู่ครับพี่น้อง ปลาขอตัวบ่ใหญ่เนาะ นี่ครับมีปลาตองมานำ พอดี อันนี้ลาบได้พี่น้อง กันนี่ปลาให้ไปเฮ็ดตากแห้งได้ ครับผม เบ็ดป้อมเบ็ดโฟมเฮา นี่ครับผม ผลงานเฮามื้อนี้ <laughs> ปลาเบ็ดโฟมมันจะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง บ่ค่อยสวยปานใด บ่ค่อยสวยปานใด แต่ว่าก็นี่แหละครับผม พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง <laughs> หากินแบบบ้านๆเฮานะ ได้ไว้เฮ็ดตากแห้งอยู่ครับพี่น้อง ปลาคอเนาะ กำลังแดดเดียวแซ่บเลยรุ่นนี้ ก็นี่แหละครับผม มาลองเบิ่งเบ็ดป้อมเบ็ดโฟมให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ช่วงนี้ก็แต่ละหมายว่ามันสิเป็นจั่งใดนะ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาคอนะครับผม ปลาคอน้อยซะหลาย ปลาดุกก็บ่ค่อยมีปานใดครับพี่น้อง ปีนี้ไปทางใดเบิดพุ้น <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ